ควันหลงความพ่ายแพ้ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีต่อสหรัฐอเมริกา 2-3 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 รอบ 2 ที่เมืองลอด ประเทศโปแลนด์เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 8 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าว นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมออกนำไปก่อน 2-0 เซต แต่สุดท้ายตกเป็นฝ่ายแพ้ไปแบบน่าเสียดายถือเป็นการลงสนามเกมสุดท้ายในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ของนักตบลูกยางสาวไทย ถึงแม้ว่าการแข่งจะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับนักตบลูกยางสาวไทย แต่ควันหลงคอมเมนต์ความคิดเห็นจากแฟนๆทั่วโลกยังหลั่งไหลชื่นชมทัพนักตบลูกยางสาวไทย แบบไม่ขาดสาย วันนี้ทางช่องของเราเลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังความคิดเห็นเหล่านั้น ซึ่งเป็นความคิดเห็นบางส่วนที่พูดถึงนักตบลูกยางสาวไทยของเรา จากแฟนๆทั่วโลกกันไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นของท่านที่ 1 ขอแสดงความยินดีกับสหรัฐอเมริกา แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ฉันกลับมองเห็นความสุขของทีมไทยที่พวกเขากำลังแสดงความแข็งแกร่ง ความเร็วและความมุ่งมั่นให้กับโลกได้เห็น เป็นกำลังใจให้เสมอจากสาธารณรัฐโดมินิกัน ความคิดเห็นของท่านที่ 2 ฉันเชื่อว่าในปีหน้าไทยแลนด์จะกลับมาแกร่งกว่าเดิมแน่นอน ความคิดเห็นของท่านที่ 3 ไม่ต้องสงสัยว่าทีมไทยเป็นหนึ่งในทีมที่นานาชาติรักและตามเชียร์พวกเธอมากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ ความคิดเห็นของท่านที่ 4 มันเป็นเรื่องน่าเสียดายที่สาวไทยต้องตกรอบแต่อยากให้คนไทยได้รู้ว่าพวกเขามีทีมที่ดีมากๆเกมนี้พวกเธอเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่น่าเสียดายที่ผลการแข่งขันไม่เป็นใจ ความคิดเห็นของท่านที่ 5 นี่คือตัวอย่างที่ทั่วโลกต้องดู นักกีฬารุ่นใหม่สามารถเรียนรู้จากทีมสาวไทยได้เลย พวกเขาเล่นกันอย่างมุ่งมั่นมีความพยายามและเต็มไปด้วยความสุข ความคิดเห็นของท่านที่ 6 แม้ว่าสุดท้ายทีมสาวไทยจะแพ้แต่ต้องบอกว่าพวกเธอสร้างความสุขให้กับใครหลายคน พวกเธอสามารถท้าทายทีมอันดับต้นๆของโลกได้เสมอและแน่นอนฉันไม่เคยเบื่อที่จะเชียร์พวกเธอต่อไป ยังคงรอคอยวันนี้พวกเธอจะประสบความสำเร็จ ความคิดเห็นของท่านที่ 7 ฉันรักทีมไทยแต่จุดอ่อนของพวกเธอคือมักทำพลาดเมื่อได้ผ่านเข้าสู่รอบ 2 พวกเธอทำแบบนั้นในเนชั่นลีกและตอนนี้ก็ในรายการชิงแชมป์โลก พวกเธอต้องเล่นด้วยความสม่ำเสมอเหมือนกับญี่ปุ่นและจีน ความคิดเห็นของท่านที่ 8 เห็นได้ชัดเจนว่าทีมไทยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและในทัวร์นาเมนต์ต่อไปพวกเธอจะแข็งแกร่งขนาดไหน อดใจรอไม่ไหว ความคิดเห็นของท่านที่ 9 เกมนี้เต็มไปด้วยคุณภาพสหรัฐอเมริกาเจอกับงานยากกว่าที่จะเก็บชัยได้ฉันชอบดูสาวไทยเล่นพวกเธอมีเสน่ห์และเล่นด้วยความทุ่มเท ความคิดเห็นของท่านที่ 10 มันเป็นเกมทิ้งท้ายทัวร์นาเมนต์ที่สาวไทยมอบความสุขและความสนุกให้กับแฟนๆทั่วโลกชนะหรือแพ้ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่พวกเธอทำให้โลกยิ้มได้ ความคิดเห็นของท่านที่ 11 ถึงแม้ทีมไทยจะไม่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ แต่คนทั่วโลกยกย่องพวกเธอเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าคนไทยก็ภูมิใจในตัวพวกเธอ ความคิดเห็นของท่านที่ 12 ทีมไทยเล่นได้อย่างน่าประทับใจมากแต่ต้องยกเครดิตให้กับสหรัฐอเมริกาในการกลับมาชนะได้ทั้งที่ตามหลัง 0-2 เซตมันเป็นเกมที่บ้าคลั่งสุดๆ ความคิดเห็นของท่านที่ 13 นี่มันเกมอะไรเนี่ย แม้ฉันจะเชียร์สหรัฐอเมริกาแต่ต้องขอปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของทีมไทยขอบคุณเกมที่ยอดเยี่ยมและสร้างความสนุกให้กับแฟนๆที่ได้ชมมันส่วนสูงไม่สำคัญเพราะสาวๆพวกนี้สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นของท่านที่ 14 แม้ทีมไทยจะแพ้แต่พวกเธอสร้างความภูมิใจให้กับพวกเราชาวอาเซียน พวกเขาสามารถทะลุเข้าสู่รอบ 2 และทำให้ทีมชั้นนำต้องเจอกับความยากลำบาก เรากำลังได้เห็นการพัฒนาของพวกเธอ ฉันภูมิใจกับเธอมากๆจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นของท่านที่ 15 ขอแสดงความนับถือทีมไทยมันเป็นเกมที่สนุกมากๆ พวกเธอไม่ยอมแพ้และสู้กันจนจบเกมไม่แปลกใจทำไมใครๆถึงรักทีมไทย ความคิดเห็นของท่านที่ 16 จากก้นบึ้งของหัวใจแม้ฉันจะเป็นชาวอเมริกัน แต่ฉันค้นพบตัวเองว่าหลงรักทีมไทยมากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งเกมนี้พวกเธอก็ลงเล่นกันด้วยรอยยิ้ม พวกเธอสร้างความสุขให้กับใครที่ได้ชมมัน แต่ในทางกลับกันสหรัฐอเมริการู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันที่กว่าจะได้มาต้องลุ้นเหนื่อย ความคิดเห็นของท่านที่ 17 ทีมไทยน่าจะชนะ 3-1 พวกเขาแพ้แต่ก็สามารถภูมิใจกับสิ่งที่ทำมาตลอดการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ พวกเขาได้แสดงให้โลกเห็นว่าไม่เพียงแค่มีทักษะเท่านั้น แต่พวกเขายังเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่น ขอให้สู้กันต่อไปอย่ายอมแพ้แล้วเจอกันใหม่ในเนชั่นลีกปีหน้า ความคิดเห็นของท่านที่ 18 จากผลงานที่ผ่านมาที่ทั่วโลกได้เห็น ทีมไทยอาจดีพอสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกครั้งต่อไป หากยังสามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้ดีแบบนี้ ความคิดเห็นของท่านที่ 19 สู้กันต่อไป สาวไทยพวกเธอนั้นเจ๋งอยู่แล้วสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมแกร่งได้แบบไม่มีเกรงกลัว ทั้งตุรกีทั้งสหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นของท่านที่ 20 ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้าย ทีมไทยชนะใจทุกคนและขอเตือนทุกชาติไว้เลยว่าพวกเธอจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอน ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ฉันภูมิใจในตัวพวกขามากๆ พวกเขาคือแรงบันดาลใจพวกเขามีเสน่ห์เล่นกันได้อย่างสนุกสนาน ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอมเมนต์ที่แฟนแฟนวอลเลย์บอลชื่นชมนักตบลูกยางสาวไทยของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ